ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการแนะนำเว็บไซต์ที่สามารถไปตามบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ค่ะสิ่งที่เราจะมาสอนเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราจะเพิ่มการเพิ่มยอดไลค์อิโมจิของ Facebook นั่นเองค่ะ โดยวิธีการค่ะก็ง่ายมากๆเลยนะคะให้เพื่อนๆได้คลิกลิงก์ทางด้านล่างที่เราแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาสู่เว็บไซต์กันก่อนค่ะ เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้ทำการสมัครสมาชิกก่อนที่เข้าใช้งานค่ะ โดยกดที่แถบสีเขียวได้เลยนะคะ เมื่อกดเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนค่ะ แล้วก็ติ๊กว่าฉันเป็นมนุษย์ด้วยนะคะ แล้วกดสมัครเข้ามาใช้งานได้เลยค่ะ หรือใครไม่อยากยุ่งยากก็สามารถล็อกอินผ่านทาง Gmail ได้เลยนะคะ ส่วนทางเรามีบัญชีแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ เมื่อลงเข้ามาใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ก็ให้ทำการเลือกคำสั่งซื้อใหม่ จากนั้นก็มาเลือกแพลตฟอร์มทางด้านบนได้เลยนะคะ จะเห็นว่ามีแพลตฟอร์มเนี่ยหลากหลายเลยค่ะ แต่หัวข้อของเราวันนี้นะคะเป็นหัวข้อของ Facebook เราก็เลือก Facebook ได้เลยค่ะ จากนั้นก็เลื่อนลงมานะคะ มาเลือกหมวดหมู่ได้เลย โดยหมวดหมู่นะคะก็มีหลากหลายแบบนี้เลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ หัวข้อที่เราต้องการก็คือการเพิ่มไลค์อิโมจินั่นเองค่ะ เมื่อเลื่อนลงมาเราก็จะเจอเป็นการเพิ่มไลค์อิโมจิแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเลือกอันนี้กันค่ะเมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เพื่อนมาเลือกหัวข้อบริการกันต่อค่ะ ซึ่งบริการนะคะเมื่อกดเข้ามาก็จะมีหลากหลายแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าต้องการที่จะให้โพสนะคะมียอดอิโมจิตัวไหนเยอะขึ้นนะคะ ส่วนทางเราค่ะต้องการเป็นยอดอิโมจิเป็นรูปหัวใจเพิ่มมากขึ้นนะคะเราก็เลือกอันนี้ได้เลยจากนั้นนะคะก็มาที่ช่องลิงก์ค่ะแล้วให้กลับไปที่โพสได้เลยค่ะจากนั้นนะคะก็ทำการคัดลอกลิงก์มาได้เลยค่ะ เมื่อคัดลอกแล้วก็นำวางที่ช่องลิงก์แบบนี้ จากนั้นก็มาใส่จำนวนที่ต้องการเพิ่มกันค่ะ ถ้าเราต้องการเพิ่มอีก 50 นะคะ เพื่อนๆต้องการที่จะเพิ่มมากกว่านี้ก็ใส่ตัวเลขที่มากกว่านี้ไปได้เช่นกันค่ะ ก็จะมีเวลาเฉลี่ยแล้วค่าใช้จ่ายคำนวณมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ให้ทำการกดสั่งซื้อแถบสีน้ำเงินได้เลยค่ะ เมื่อกดเรียบร้อยแล้วก็มีแถบสีเขียวขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นั่นหมายความว่าเว็บไซต์ได้รับการสั่งซื้อของเพื่อนๆแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งเพื่อนๆค่ะก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คที่ประวัติการสั่งซื้อได้ค่ะ โดยจะขึ้นเป็นออเดอร์ใหม่ของคุณ แบบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็จะมีการระบุเลขออเดอร์นะคะ แล้วก็วันที่เวลาที่ทำการสั่งซื้อด้วยนะคะ อีกทั้งยังมีสถานะบ่งบอกด้วยค่ะ ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการดำเนินการอยู่ ระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการ เราไปดูหัวข้ออื่นของทางเว็บไซต์นี้กันก่อนค่ะ สำหรับหัวข้อการเติมเงินเว็บไซต์นะคะ ก็จะมี 3 ช่องทางค่ะ ช่องทางแรกก็เป็นช่องทางพร้อมเพย์ค่ะ อันนี้ก็รองรับทุกธนาคารเลยค่ะ วิธีการเติมเงินก็ง่ายมากๆค่ะ ให้เพื่อนเลื่อนลงมาแล้วจะเจอคำว่ายอดเงินใช่ไหมคะ ก็ให้ทำการกรอกยอดเงินที่ต้องการเติมค่ะอย่างเช่นเราต้องการเติม 1 บาทใช่ไหมคะ กดเติมเงินปุ๊บ ก็คือจะมี QR code เด้งขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะสแกนหรือว่าบันทึกรูปภาพไปก็ได้เช่นกันนะคะ อีกช่องทางหนึ่งค่ะจะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ อันนี้ก็แนะนำว่าให้เพื่อนอ่านคำแนะนำให้ครบถ้วนก่อนที่จะเติมเงินนะคะ แล้วก็ ลงมาที่ช่องยอดเงินค่ะทำการเติมเงินเหมือนช่องทางเมื่อสักครู่เลย แต่อาจจะมีความแตกต่างก็คือมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ แล้วก็เว็บไซต์ก็รวมยอดให้กับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วก็สามารถกดเติมเงินเข้ามาได้เช่นกันนะคะ ช่องทางที่3จะเป็นช่องทางคริปโตค่ะ ช่องทางนี้ก็เป็นช่องทางสกุลเงิน ต่างประเทศนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเติมเงินที่ช่องทางนี้ได้ค่ะ เนื่องจากรองรับทุกสกุลเงินเลยนะคะ ต่อมาค่ะมาดูหัวข้อของการติดต่อแอดมินกันค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานแล้วติดปัญหานะคะ ก็ให้มาที่หัวข้อนี้ได้เลยนะคะ ก็เข้ามาสร้างตั๋วช่วยเหลือได้เลย เมื่อมาที่ช่องทางนี้นะคะ ก็ให้มาเลือกหมวดหมู่ค่ะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วก็ให้มาเลือกหัวข้อแจ้งปัญหานะคะ จากนั้นเนี่ยก็ให้มากรอกเลขออเดอร์ค่ะ หรือถ้าใครนะคะต้องการที่จะพิมพ์เป็นข้อความหรือแนบเป็นรูปภาพ ก็สามารถที่จะแนบเข้ามาได้ค่ะ แล้วกดส่งตัวให้ทางแอดมินรับทราบได้เลยนะคะ หรือช่องทางหนึ่งค่ะก็คือช่องทางผ่านทาง LINE OA นะคะก็สามารถแอดไลน์มาที่ @km-social ได้เลยค่ะ หรือจะกดที่แถบสีเขียวและสแกนเข้ามาก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นหัวข้อของการแนะนำเพื่อนนะคะเพื่อนที่เข้ามาใช้งานและอยากแนะนำให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาใช้งานร่วมด้วยค่ะ ก็มาที่หัวข้อนี้ได้เลยค่ะ มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ของตัวเองและส่งต่อให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาใช้งานร่วมกันได้เลยนะคะหากมีการสมัครเข้ามาใช้งานก็ได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นเนี่ย5%ไปเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะเพื่อนมีการใช้งานนะคะของทางเว็บไซต์เนี่ยมากกว่า 500 บาทขึ้นไปก็ได้รับการรับชมซีรีส์หนังจีนไปเลยค่ะมากกว่า 400 รายการ แล้วก็มีการอัปเดตใหม่ให้กับเพื่อนๆในทุกๆเดือนด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ควรพลาดกันเลยค่ะต่อมาค่ะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคำสั่งซื้อที่เราสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เราจะกลับไปที่หน้า Facebook ค่ะ แล้วก็ทำการ refresh โพสต์นี้สักหนึ่งรอบนะคะ เมื่อทำการ refresh นะคะก็ให้เพื่อนสังเกตค่ะตอนนี้ค่ะยอดไลค์เนี่ยก็ขึ้นมาถึง 26 ไลค์แล้วค่ะ แล้วก็มียอดถูกใจนะที่เป็นไลค์รูปหัวใจเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นบริการของทางเว็บไซต์นะคะที่มอบให้กับเพื่อนๆได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทันใจมากๆเลยค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการเข้ามาใช้งานก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ทางด้านล่างที่เราแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาลองใช้งานเว็บไซต์แล้วก็มาลองเล่นลองดูกันก่อนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเทคนิคในการเพิ่มยอดไลค์อิโมจิของโพสต์ Facebook ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าครั้งหน้าทางเรามีหัวข้อดีๆหรือทิปใหม่ๆมาแนะนำให้กับเพื่อนๆก็รอติดตามเรารับชมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ